สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยด้วยการสั่งซื้อเสื้อยืด เดอะคริติก ได้แล้ววันนี้ค่ะผบ.เรือนจำให้การตรวจชั้น สิบสี่ สัปดาห์ละ สาม ครั้งค่ะ โบยตำรวจพื้นที่ผู้คุมพิเศษพลาดถูกไล่ออกพ่วงคดีอาญาค่ะ นายณัฐีผบ.เรือนจำค่ะให้การว่าในกระบวนการเราเฝ้านะคะจะมีเจ้าหน้าที่คุม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีระบบ report ที่เป็นเอกสารเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ ซึ่งผมต้องรับรู้รายงานทุกชั่วโมง การกินการอยู่นะ เจ้าหน้าที่ต้องถ่ายภาพให้ผมเห็นทุกชั่วโมง ในทุกสัปดาห์ผมจะไปสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็เวรตรวจระดับผู้อำนวยการส่วนจะต้องไปทุกวันนะไปดูให้เห็นแล้วก็บันทึกทั้งภาพต่างๆ ไว้เป็นพยานหลักฐาน ซึ่งถ้าเขาพลาดไม่ได้อยู่จริงพวกนี้คือไล่ออกอย่างเดียวค่ะผบ.เรือนจำค่ะยังกล่าวด้วยว่าในกระบวนการนี้ค่ะแม้กระทั่งตำรวจในฐานะผู้คุมพิเศษที่ได้รับความกรุณาจากทางตำรวจพื้นที่ที่ผมขอความร่วมมือไปเป็นผู้คุมนะซึ่งโทษก็น่าจะหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมั่นใจแล้วก็กล้าเรียนท่านว่าผมเนี่ยไม่เอาอนาคตของผู้บัญชาการนะผมทำงานมา สามสิบ กว่าปีไม่เอาไปแลกกับอะไรนะไม่มีอะไรที่สามารถทำให้ผมทำผิดกฎหมายได้แน่นอนนะแล้วก็บอกว่าทางเวรตรวจเนี่ยก็ต้องไปดูด้วยนะเวรที่อยู่โทษไล่ออกอย่างเดียวแล้วก็ดำเนินคดีอาญาด้วยค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำนักข่าวอิสราได้รายงานการบันทึกชวเลขการให้การข้อมูลของ สาม ใน สิบสอง รายที่คณะกรรมการปปช.ตั้งองค์คณะไต่สวนค่ะ ได้โดยชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร ครั้งที่ แปด เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะ แล้วก็ครั้งที่ เก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม กรณีเรื่องร้องเรียนของนายวัชระเพชรทอง อดีตสสกทมพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ซึ่งได้เชิญตัวแทนจากกรมราชทัณฑ์ผู้แทนโรงพยาบาลตำรวจมาชี้แจงได้แก่พลตำรวจตรีสามารถม่วงสิริค่ะนายแพทย์สบเจ็ดโรงพยาบาลตำรวจนายณัฐีทองปราดค่ะผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพและนายสิทธิสุธีวงศ์ค่ะรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในขณะนั้นมาให้การสอบถามนะคะให้ข้อมูลต่อกรรมาธิการตำรวจค่ะซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ค่ะก็มีมติรับเรื่องพร้อมตั้งองค์คณะไต่สวนเต็มคณะข้าราชการระดับสูงของกรมราชทัณฑ์และก็โรงพยาบาลตำรวจนะจำนวน สิบสอง รายหนึ่งในนั้นก็คือนายณัฐีทองปราดค่ะผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะซึ่งนายณัฐีค่ะก็ให้การบอกว่าขออนุญาตชี้แจงเรื่องการรับตัวนะโดยเป็นการทั่วไปก่อนปกติเรือนจำพิเศษกรุงเทพจะรับตัวผู้ต้องขังเขาเรียกผู้ต้องขังเป็นโดยรวมนะรวมทั้งเด็ดขาดระหว่างการฝากขังต่างๆนะคะของตำรวจก็จะเหมือนกับใช้ว่าผู้ต้องขังค่ะเราจะรับเมื่อมีหมายศาลค่ะโดยปกติเราก็ต้องมีหมายศาลเช่นในกรณีเคสของนายทักษิณนะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะมีคำพิพากษาไว้แล้วแล้วก็ยืนยันตัวบุคคลออกหมายนะเพื่อจำคุกเรือนจำก็รับตัวจากศาลเป็นขั้นตอนแรกค่ะก็คือมีการตรวจสอบนะโดยตรวจสอบโดยพิมพ์นิ้วมือเมื่อถูกต้องตรงที่พนักงานสอบสวนได้ยืนยันกับศาลค่ะเจ้าหน้าที่โดยทางศาลเนี่ยของเรานะก็จะมีประจำอยู่ที่ศาลนะคะก็จะรับตัวเมื่อมีหมายนะพอยืนยันถูกต้องก็นำตัวเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะรับตัวจากศาลฎีกาและเมื่อนำเข้าสู่เรือนจำนะในกระบวนการรับตัวก็จะต้องเข้าสู่มาตรฐานการปฏิบัติงานเรียกว่า เอส โอ พี ค่ะในการรับตัวผู้ต้องขังทุกคนเนี่ยจะเหมือนเป็นเหมือนกันหมดทุกคนเลยนะโดยมาตรฐานการปฏิบัติงานค่ะซึ่งช่วงแรกก็ต้องมีการตรวจสอบอีกนะในกลางวันเขาเรียกว่าทางส่วนควบคุมนะคะผู้อำนวยการส่วนควบคุมก็อยู่นี่ในกลางวันเป็นเวลาทำงานปกติส่วนทางควบคุมโดยฝ่ายควบคุมก็จะยืนยันตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะจากการรับตัวจากศาลว่าคนละส่วนนะคะพอมาถึงก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสอบนะรีเช็คกันอีกครั้งว่าเป็นบุคคลเดียวกันนะกับที่ศาลออกหมายหรือไม่ค่ะก็เช็คที่ศาลเช็คที่เรือนจำตรวจสอบลายแบบพิมพ์ลายนิ้วมือนะพอเห็นว่าถูกต้องเป็นคนคนเดียวกันก็รับตัวพอรับตัวแล้วค่ะก็เข้าสู่มาตรฐานการรับตัวก็คือตรวจสอบประวัตินะก็จะมีการลงรับประวัติทั้งสอบถามเรื่องคดีรีเช็คต่างๆเขาเรียกว่ารอทหนึ่งศูนย์หนึ่งนะก็จะมีการตรวจสอบประวัติแล้วก็มีการตรวจร่างกายนั่นเองค่ะซึ่งทุกคนค่ะจะต้องเข้าสู่กระบวนการการตรวจร่างกายถ่ายภาพพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นกระบวนการที่เป็นมาตรฐานถ้าไม่ทำก็คือไม่ถูกต้องและในข้อมูลนั้นก็จะมีการลงเข้าสู่ระบบนะว่าเขาเรียกว่า สิบเจ็ด ระบบของเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะที่ลิงก์กับกรมทุกเรือนจำทั่วประเทศก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะที่จะต้อง report กันขึ้นไปรวมกันที่กรมนะเพื่อเข้าสู่กระบวนการนั้นค่ะ แล้วก็มีการซักประวัติเรื่องโรคแพทย์พยาบาลก็จะตรวจนะซักความเป็นไปสุขภาพร่างกายเพื่อในการแยกปฏิบัตินะทั้งเรื่องของโรคระบาดด้วยเพราะว่าปัจจุบันเรือนจำทั่วประเทศก็ยังมีระบบการกักตัวเนื่องจากโรคโควิดด้วยนะณทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ก็ยังมีการกักตัวห้าวันสิบวันก็ยังใช้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันดังกล่าวท่านอดีตนายกทักษิณก็ถูกตรวจสอบประวัติโดยทีมแพทย์และก็ทีมพยาบาลของเรือนจำก็จะมีการซักประวัตินะทั้งดูประวัติโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วก็ตรวจชีพจรตรวจอะไรต่างๆตามวิถีของแพทย์แล้วก็แพทย์ก็จะมีข้อเสนอแนะในการปฏิบัตินะให้พยาบาลเรือนจำได้ปฏิบัติต่อไปค่ะซึ่งโดยหลักการปฏิบัติเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะแล้วก็เรือนจำทั่วประเทศก็จะแจ้งไปยังตำรวจพื้นที่ว่าเรามีผู้ต้องขังออกไปออกไปนู่นไปนี่เนี่ยนะคะก็คือเป็นเป็นขั้นตอนหลังจากที่คุณทักษิณเนี่ยออกจากเรือนจำนะคะก็จะมีการขอจัดกำลังมาแล้วก็ตั้งเป็นผู้คุมพิเศษนะคะก็ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นผู้คุมก็จะจัดเป็นกำลังเนี่ยก็เป็นคู่เป็นชุดนะคะนี่คือกระบวนการที่เป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามระเบียบนะซึ่งผู้สั่งถ้าไม่มีอำนาจหน้าที่กำหนดไว้เขาไม่สามารถสั่งแล้วก็หน่วยปฏิบัติก็จะไม่ปฏิบัติตามนั่นเองค่ะและมีบางช่วงบางตอนค่ะที่คุณณัฐีนะคะก็กล่าวบอกว่าเจ้าหน้าที่เวรถ้าคุมและผู้ต้องขังหลบหนีคือไล่ออกอย่างเดียว ในชีวิตผมเนี่ยมีผู้ต้องขังหลบหนีไปเนี่ยไล่ออกอย่างเดียวนะผู้คุมที่นครก็ออกไปสามคนและในกระบวนการเฝ้าเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคุม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีระบบ report ที่เป็นเอกสารนะเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งผมต้องรับรู้รายงานทุกชั่วโมงนะการกินการอยู่เจ้าหน้าที่ต้องถ่ายภาพให้ผมเห็นทุกชั่วโมงในทุกสัปดาห์เนี่ยผมจะไปสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะแล้วก็เวรตรวจระดับผู้อำนวยการส่วนจะต้องไปทุกวันไปดูให้เห็นแล้วก็บันทึกทั้งภาพต่างๆเนี่ยไว้เป็นหลักฐานนะคะซึ่งถ้าเขาพลาดไม่ได้อยู่จริงเนี่ยพวกนี้คือไล่ออกอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการนี้แม้กระทั่งตำรวจในฐานะผู้คุมพิเศษที่ได้รับความกรุณาจากทางตำรวจพื้นที่ที่ผมขอความร่วมมือไปเป็นผู้คุมเนี่ยซึ่งโทษก็น่าจะหนักเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจแล้วก็กล้าเรียนท่านว่าผมไม่เอาอนาคตของผู้บัญชาการผมทำงานมาสามสิบกว่าปีนะไม่เอาไปแลกกับอะไรนะไม่มีอะไรที่สามารถทำให้ผมเนี่ยทำผิดกฎหมายได้แน่นอนนะแล้วก็ยังเปิดเผยด้วยว่าทางเวรตรวจเนี่ยก็ต้องไปนะเวรที่อยู่เนี่ยโทษไล่ออกอย่างเดียวแล้วก็ดำเนินคดีอาญาด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนยืนยันต่อท่านประธานท่านกรรมาธิการว่าอยู่แล้วไม่มีทางออกไปไหนได้แน่นอนนะคะแล้วในการปฏิบัติการเนี่ยเมื่อการอยู่เรือนจำกับโรงพยาบาลเป็นการร่วมมือกันในการรักษาพยาบาลก็เป็นทางของโรงพยาบาลแต่ในเรื่องของการควบคุมก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบของราชทัณฑ์และก็เรือนจำโดยแท้ในการเยี่ยมนะคะไม่ว่าจะเป็นทนายมาพบหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีหลักฐานหมดนะมีเอกสารเป็นกระบวนการที่สามารถยืนยันตรวจสอบได้แล้วก็ในกรณีอย่างนี้เนี่ยทางปปชทางผู้ตรวจการแผ่นดินได้เข้ามาสอบแล้วก็ได้เข้าไปดูพื้นที่ด้วยแล้วด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นคำให้การของผบ.เรือนจำนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ